สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ FC ทุกท่านครับวันนี้เรามาดูจุดจ่ายเงินครับเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้ารศหนึ่งสองเจ็ดครับซึ่งจัดถือว่าเป็นเหรียญในตำนานซึ่งใครหลายๆท่านมีอยู่ที่บ้านครับคุณลองเทียบดูครับเหรียญนี้มีราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนและจัดว่าเป็นเหรียญในตำนานที่ใครๆที่เจอเหรียญแบบนี้ แล้วมีอยากจะได้ไว้ในครอบครองครับมีราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วอยากจะเป็นอยากจะซื้อเหรียญนี้ได้ดูคลิปนี้ให้จบครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับ
ผมเบนซ์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ
วันนี้นะครับก็ได้นำเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้านะครับที่เป็นรูปช้างสามเศียรนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูกันว่าเหรียญเงินแบบนี้นะครับเมื่อพี่ๆมีนะครับแล้วคุณอยากจะขายนะครับคุณลองติดต่อเรามานะครับเพราะว่าพี่รู้ไหมครับเหรียญแบบนี้มีราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนบางเหรียญหลายๆแสนนะครับบางเหรียญถึงอาจจะเป็นล้านนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากๆใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีเหรียญเงินนะครับที่เป็นรูปช้างแบบนี้คุณลองติดต่อเรามาครับไม่แน่นะครับคุณอาจจะโชคดีและรับเงินกลับบ้านหลักแสนถึงหลักล้านก็เป็นได้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับ
นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีพี่รัชพงศ์จากปทุมครับก็อย่างที่บอกนะครับของแบบนี้เป็นของที่หายากจริงๆนะครับเรามาดูเลยครับวันนี้และผมมีมาให้ดูมากถึงสามเหรียญย้ำนะครับวันนี้ผมมีมาให้คุณดูมากถึงสามเหรียญคุณดูปุ๊บคุณเป็นเลยบอกเลยนะครับคุณดูเหรียญเงินช้างสามเศียรวันนี้นะครับคุณไปจ่ายเงินในราคาหลักแสนได้เลยบอกเลยนะครับชี้พร้อมจุดจ่ายเงินสวัสดีพี่แมนครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับจุดจ่ายเงินของเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าช้างสามเศียรครับเหรียญนี้จัดว่าอยู่ในความหายากระดับพิพิธภัณฑ์ต้องพูดแบบนี้นะครับในพิพิธภัณฑ์ยังมีแค่ประมาณเหรียญสองเหรียญเองนะครับแต่วันนี้นะครับผมมีเก็บส่วนตัวเนี่ยเกือบสิบเหรียญนะมีมาให้ดูครับว่าหากท่านใดมีเหรียญแบบนี้และไปเจอเหรียญแบบนี้เวลาผมจ่ายเงินแสนเวลาผมจ่ายเงินหมื่นเพื่อซื้อเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าช้างสามเศียรมาวิธีดูวิธีสังเกตมันจะต้องดูอย่างไรใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากสวัสดีพี่อ้ายคน อ้ายแค่ของเก่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
นะครับขอฝากหน่อยนะครับ FC จ๋าเดี๋ยวจะรีบไปนะครับหาก FC ท่านใดนะครับอยากจะได้ปฏิทินนะครับอันนี้เขาเรียกว่าปฏิทินเหรียญครุฑนำโชคนะครับมีแจกอยู่ที่หน้าร้าน FC ท่านใดไปที่หน้าร้านคุณจะได้ปฏิทินอันนี้แต่ถ้าเกิดท่านใดที่อยู่ที่บ้านแล้วอยากจะได้ปฏิทินครับรบกวนครับพิมพ์คำว่าอยากได้ปฏิทินนะครับแล้วกดแชร์สามแชร์เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทักไปครับนะครับฟรีทุกชนิดไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่เสียใครเรียกเก็บเงินคุณคือโจรครับใครเรียกเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพนะครับขอบพระคุณครับอ่ะเรามาดูนี่กันครับ สวัสดีพี่สุรชัยจันงามครับสวัสดี บอกเลยครับการที่เราเจอเหรียญเงินหนึ่งบาท หนึ่งบาทเหรียญนี้ครับต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยว่าหากคุณพบเจอนะและคุณดูนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเจอของแท้แต่เหรียญปลอมโคตรเยอะ ย้ำนะครับเหรียญปลอมโคตรเยอะเรามาแยกดูระหว่างเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้ากับเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่หกกันก่อนครับหาก FC ท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาที่ร้านครับ
นะครับ เดินทางมาได้ถึงที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะครับ
ขอบพระคุณครับอ่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์ครับใครอยากได้ปฏิทินขอสามแชร์เด้อนะครับขอบพระคุณครับใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันหน่อยนะขอบพระคุณครับเรามาดูครับว่าเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าเหรียญนี้ครับอยากได้ปฏิทินจัดไปครับพี่แมนครับนะครับพี่ดูนะขวามือคือเหรียญเงินหนึ่งบาทช้างเหมือนกันเราลองมองซ้ายมองขวาดูครับทั้งสองเหรียญนี้อาจจะเป็นเหรียญที่มีลักษณะคล้ายๆกันหรือว่าใกล้กันนั่นเองนะครับซ้ายมือนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเงินหนึ่งบาทชนิดราคาหนึ่งบาทเหมือนกันเห็นไหมรัชกาลที่ห้าสยามรัฐเหมือนกันแต่ตรงนี้ครับต่างกันที่ตัวเลขตรงนี้เห็นไหมสี่ตัวเนี้ยสองสี่ห้าแปดเนี่ยอันนี้เป็นเลขของพศ นะครับสองสี่ห้าแปดเนี่ยเป็นเลขของพศแต่พอเป็นรัชกาลที่ห้าเขาจะใช้คำว่าลศเลขอะไรครับลศอะไรครับสวัสดีพี่วรรณาครับ อ่ะลศอะไรค่อยๆดูครับ
นะครับ ช่วยช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับพี่ๆ
พี่แมนสามแชร์ขอบพระคุณครับ
สวัสดีพี่สุวรรณ เอส เค ด้วยนะครับ
สวัสดีพี่สุวรรณเอเคสวัสดีครับพี่ชายดูนะครับรอสอในการผลิตของเหรียญเงินหนึ่งบาทเหรียญนี้อ่ะพี่ๆจ๋าดูนะคือรอสอนี้ครับรอสอนี่ย่อมาจากรัตนโกสินทร์ศกนะครับรอสอหนึ่งสองเจ็ด นะครับบางคนนะครับมีเหรียญรุ่นนี้อยู่แล้วพี่ๆดูนะเหรียญเงินที่มันแท้และเป็นเหรียญเงินรัชกาลที่ห้าพระเศียรจะต้องกลับคุณเอาทิกนี้ไปดูก่อน นะครับทุกเหรียญย้ำนะครับ ทุกเหรียญของเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าช้างสามเศียรจะต้องเป็นพระเศียรกลับอ่ะเห็นไหมอ่ะผมให้ดูเทเลเหรียญนะครับ ให้ดูเทเลเหรียญนะครับวันนี้มีมาให้เพื่อนๆได้ดูสามเหรียญนะถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากขอคนละหนึ่งแชร์นะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะใครดูว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับดูนะครับทริคแรกที่ให้คุณหยิบแล้วคุณจับแล้วคุณหมุนขึ้นมาพระเศียรทั้งพระเศียรจะต้องกลับลงแบบนี้นะครับหากเป็นพระเศียรตรงกันเก๊เลยปลอมเลย นะครับอันนี้คือจุดแรกจุดเบื้องต้นที่ให้คุณดูครับพอคุณหยิบเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้ามาจุดที่สองครับน้ำหนักของเหรียญ คุณฟังผมไม่ดีนะน้ำหนักของเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้า เรามาดูไปพร้อมๆกันครับสวัสดีพี่แป้งเขาดินวินเทจครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับน้ำหนักของเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้า คุณดูนะ ค่อยๆดูนะครับ ใครที่ตาดีก็ดูใครที่อยากรู้ดูไว้นะครับเผื่อคุณเจอนะครับน้ำหนักของเหรียญนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดเก้า ถึง สิบห้าจุดสอง ไม่เกินนี้นะครับ สิบสี่จุดเก้า ถึง สิบห้าจุดสอง นะครับอ่ะค่อยๆดูครับ เห็นไหม สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับค่อยๆดูนะครับและเดี๋ยวเราจะชี้จุดจ่ายเงินว่าเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าเวลาที่แบงค์ดูเวลาที่แบงค์สังเกตเวลาที่แบงค์จ่ายเงินแบงค์ดูยังไงครับอ่ะเรามาดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญขึ้นมาครับและดูนะจุดอื่นจุดแรกที่บอกนะครับต้องเป็นแบบพระเศียรกลับเห็นป่ะอันนี้กลับนะอ่าถูกต้องนะครับเราหยิบมาแล้วคุณดูตรงนี้ครับ เราหยิบมาแล้วคุณดูตรงนี้ครับจุดที่สองในการที่ผมสังเกตและเป็นจุดจ่ายเงินเหรียญทั้งหมดจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นครับ คุณดูครับ ใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ หาดูยากสวัสดีพี่อภิชาติครับหาดูยากและเหรียญนี้ระดับพิพิธภัณฑ์ อ่ะพี่ดูนะเห็นปะ เห็นไหมครับใครเห็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษตัวเล็กๆบ้างใครเห็นพิมพ์เห็นให้ผมหน่อย อ่ะค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆดูนะครับเห็นปะอ่ะ ดูทุกเหรียญครับวันนี้มีมาให้ดูสามเหรียญคุณจำเป็นจะต้องดูถึงสามเหรียญเลยครับ สวัสดีพี่น้องใบตองครับ อ่านี่เหรียญที่สองนะ เห็นหรือยังครับมันเหมือนกันยังไงทั้งสามเหรียญ เห็นป่ะพี่เบนซ์เห็นไหมลูกเห็นตัวภาษาอังกฤษไหม
หนึ่งครับ
เห็นไหมครับสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับ เห็นไหม พี่ดูนะตัวภาษาอังกฤษ เห็นหรือเปล่าตัวมันเล็กนิดเดียวเองเดี๋ยวผมชี้ดู อ่าพี่สุวรรณ เอส เค เห็นแล้วสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับเอาใครเห็นพิมพ์เห็นให้ผมหน่อย นี่พี่ๆดูนะสวัสดีครับอาอู๊ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดูนะครับเหรียญราคาหลักแสนราคาหลักล้านวิธีการดูดูตรงนี้
สวัสดีครับ
คุณเห็นตัวภาษาอังกฤษตรงนี้ไหมครับใต้รอเรือกลันนะเอาใครเห็นพิมพ์เห็นนะพี่สถาพรงามเจริญแชร์แล้วขอบพระคุณครับ เห็นป่ะเห็นแล้วแต่ไม่ชัดอ่าชัดยัง ชัดไหม ชัดไหมครับ พี่เห็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษไหมครับ A จุด P A T E Y คุณเห็นไหม สวัสดีพี่สมกมลครับสวัสดีพี่จาเลครับเห็นป่ะ A จุด P A T E Y ผมให้คุณดูที่ตัว A ตัวที่สองครับ ผมให้คุณดูที่ตัว A ตัวที่สองครับ เห็นไหม ตัว A ตัวที่สองมีลักษณะที่มันผิดปกติ ผมไม่รู้ว่าช่างเนี่ยคนแกะนายออกัสปาเต้เนี่ยเขาตั้งใจหรือว่ามันเป็นแบบนี้เอง คุณเห็นไหมครับ ตัว A ตัวที่สองมีลักษณะที่มันพิเศษ เขาเรียกว่า A ขาขาด จำเป็นจะต้องมีทุกเหรียญ ย้ำนะจำเป็นจะต้องมีทุกเหรียญเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งพี่ดูดิขาดไหม ใครเข้าใจแล้วพิมพ์เข้าใจแล้วนะครับ เห็นไหม พี่เห็นไหมดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้ดูแป๊บหนึ่ง หากระดาษก่อนอ่ะนี่เอาแบบง่ายๆเลยนี่ พี่ดูนะ พี่พี่ดูนะ นี่ A จุด P นี่พี่ดูนะเหมือนสอนหนังสือเรียนเลยสวัสดีเจลินดาร้อยไร่ครับ เหมือนสอนหนังสือเหรียญเลยคุณดูนะ A จุด P A T E Y นี่คือจุดตัวหนังสือที่ผมบอกพี่ๆครับ เห็นไหมใครเห็นแล้วกดเลขเก้าให้ผมหน่อย ชัดไหมครับ
ครับ
ชัดไหมครับ อ่าพี่เบนซ์เห็นไหมลูกสวัสดีพี่โกเกียครับ
เห็นครับ
นะครับขอบพระคุณครับพี่ดูนะตัว A ตัวที่สอง ของตัวภาษาอังกฤษพี่ดูดิ ตัว A จะมีลักษณะแบบนี้ขาฝั่งนี้ หายไป พี่ดูนะ ขาฝั่งนี้มันหายไปโดยปกติตัว A จะมีขาสองข้างแบบนี้เห็นไหมครับ ขาฝั่งนี้มันหายไป คุณดูนะนี่คือจุดที่สองในการพิจารณานะครับขอบพระคุณครับ เห็นปะ A จุด P A T E Y นี่คือจุดในการพิจารณาจุดที่สองครับและจุดที่สามครับ ที่ให้คุณหยิบขึ้นมาและคุณพิจารณานอกจากน้ำหนักคุณฟังผมนะจุดแรกคืออะไรพระเศียรกลับจุดที่สองครับ A ขาขาดจุดที่สาม อย่าลืมน้ำหนักนะน้ำหนักต้องประมาณเท่าไหร่ลูก สิบสี่จุดเก้าถึง
สิบสี่จุดเก้าถึงสิบห้าจุดสองนะครับ
สิบสี่จุดเก้า ถึง สิบห้าจุดสอง ครับและอีกหนึ่งจุดที่ผมใช้จ่ายเงิน ใครอยากรู้ กดเลขหนึ่งแล้วกดหัวใจครับ นี่เป็นจุดสุดท้ายเป็นจุดท่าไม้ตายที่เอาไว้จ่ายเงินสำหรับผมคุณเป็นหรือไม่เป็นคุณแค่เพียงแค่คุณพลิกดูปุ๊บดูจุดนี้มีปุ๊บแท้ไปแล้ว เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ใครอยากรู้กดเลขหนึ่งครับ แล้วก็เกิด FC ท่านใดครับที่ดูอยู่ครับณตอนนี้ หกสิบเจ็ดสิบ ท่านอยากจะได้ปฏิทินไปแขวนที่บ้าน น้องมีมาแจกฟรีครับ ใครอยากได้พิมพ์คำว่าอะไรลูก
อยากได้ปฏิทินนะครับ แล้วกดแชร์สามแชร์นะครับ
กดแชร์สามแชร์นะครับ สวัสดีเจลินดานะครับ ใครดูอยู่ก็มีแบบนี้ อยากจะขายก็ติดต่อมาครับ ขอบพระคุณครับ ใครอยากรู้จุดดูกดเลขหนึ่งอย่าลืมนะ FC ท่านใดที่ดูเราอยู่นะครับ แล้วที่บ้านคุณมีพระเครื่องพระเหรียญพระเก่าพระใหม่นะครับ สวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับ คุณมารับเงินสดที่ผมได้ บอกเลยนะครับ คุณมารับเงินสดที่ผมได้นี่พี่จ๋าพระหลักร้อยเราก็รับนะ พระหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเราก็รับบ้านใดมีพระเครื่องอยากจะเปลี่ยนเนี่ยเป็นเงินสดคุณต้องนึกถึงผมครับ แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับ ขอบพระคุณครับอ่ะเรามาดูครับ จุดสังเกตความแพง จุดจ่ายเงินของผมกับเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้ารุ่นนี้ครับ ซึ่งใครๆก็บอกว่าดูโคตรยาก หรือว่าสังเกตโคตรยาก เอาว่าเอาเป็นว่า FC ท่านใดไปเจอเหรียญเงินหนึ่งบาทแบบนี้ เดี๋ยวผมหยิบเปรียบเทียบให้ดูครับ พี่ๆดูนะ นี่คือสามเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าช้างสามเศียรครับ คุณหยิบขึ้นมาแล้วคุณพลิกมาที่ขอบข้าง อ่ะ สวัสดีน้องเหมียวครับ จุดจ่ายเงิน ใครอยากรู้กดเลขหนึ่งแล้วกดหัวใจรัวๆเด้งๆมาก่อน สวัสดีครับ <coughs> นะครับ เมื่อพี่ๆหยิบเหรียญเงินขึ้นมาครับ และดูตามแบบที่ผมบอกทั้งสามจุดแล้ว คุณพลิกมาดูที่ด้านข้างครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คุณพลิกมาดูที่ด้านข้างของเหรียญเงินหนึ่งบาท และคุณดูครับ เห็นอะไรไหมครับ นี่คือความลับของสวรรค์นี่คือจุดจ่ายเงินของเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าช้างสามเศียรครับ เห็นไหม ต้องมีเหมือนกันทุกเหรียญ ต้องมีเหมือนกันทุกเหรียญคุณเห็นไหมครับ เห็นไหม ใครเห็นเฟืองไหมครับ จุดจ่ายเงินของผมเวลาผมดูเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าคือดูที่เฟืองครับ เฟืองของเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าสวัสดีพี่วีรพงศ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
พี่ดูนะ จุดจ่ายเงินที่ผมให้พี่ๆดูที่เฟือง เนื่องจากอะไรพี่ๆรู้ไหมครับสวัสดีพี่ปาน้อยครับ
สวัสดีครับ
พี่ดูนะ จุดสังเกตที่ผมบอกให้พี่ๆดูครับ ว่าเหรียญแบบนี้เวลาดู เห็นป่ะ เห็นป่ะ พี่ดูนะ อ่ะ เดี๋ยวผมหยิบวาง ขอหยิบเหรียญเดียวเดี๋ยวพัง อ่ะ พี่ดูนะครับ ในร่องเฟืองของแต่ละร่องเฟือง พี่เบนดูนะ ในร่องเฟืองของแต่ละร่องเฟืองมันจะมีเส้นขีด เห็นไหมครับ มันจะมีเส้นขีดอยู่ทุกร่องเฟือง เห็นไหม เห็นปะ เส้นนี้สำคัญมาก จำเป็นจะต้องมีครับ เพราะเป็นเทคโนโลยีในการผลิตในสมัยนั้นครับ เห็นไหมครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นแบ่งเฟืองหรือว่าเส้นขนแมว นะครับ ซึ่งในเวลาเซียนเขาดูกันเนี่ย หยิบมาเขาพลิกข้างดูเขารู้แล้วครับ ว่าเหรียญนี้แท้หรือไม่แท้ แต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะ ใครที่คิดจะซื้อหาเหรียญนี้นะครับ ต้องดูด้วยความชำนาญนะครับ อย่าเพิ่งซื้อเองนะ ใครมีนะครับ อยากจะซื้อนะครับ ก็ลองส่งรูปมาให้เราเช็คก่อนได้ เดี๋ยวเราดูให้ฟรีนะครับ คุณสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับ ส่งรูปของคุณมาประเมินราคา แต่ก็อย่าลืมนะ เหรียญเงิน หนึ่งบาท รัชกาลที่ห้า ช้างสามเศียรเนี่ย มันดูไม่ยาก มันอยู่ที่คุณแล้วครับ จะดูเป็นหรือเปล่า เพราะว่าเหรียญแบบนี้มีจริงและสามารถขายจริง สามารถขายได้หลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับ หายากมาก ปลอมเยอะมากๆ ใครที่ดูอยู่และคิดว่าตัวเองมีของแท้แล้วอยากจะขายคุณสามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านเลยนะครับ
นะครับ เดินทางมาได้ถึงที่ร้านเลยนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทย สาขาสี่ย่านนะครับ
แผนที่ตามหน้าจอครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ แล้วคุณมีเหรียญเงินแบบนี้นะครับ แล้วอยากจะขายไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับ เครื่องเงิน เครื่องกระเบื้อง เครื่องลายคราม พระเครื่องพระบูชา มีปุ๊บ อยากจะขายติดต่อเรามา แอดไลน์ และส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยครับ วันนี้ครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับ
ผมเบนซ์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ
ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อน ขอไลค์รัวๆ คนละสามทีให้ผมด้วยไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหรียญดูไม่ได้ยากอยู่ที่เราศึกษาหรือเปล่า ขอบพระคุณครับ